อันนาฝันอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวมาตั้งนานแล้ว เราจะมาทำบาร์ที่เป็น eco แล้วก็ทำสายบาร์ด้วยเชือกเลย
Hmm.
มาวัดเอวกันหน่อย กระโปรงจากริบบิ้นแบบนี้ดูดีมากเลย ตกแต่งด้วยใบไม้และดอกไม้ ผมของเธอก็ต้องดูดีหน่อยนะ เราจะตกแต่งผมด้วยดอกไม้ เธอมีกำไลข้อเท้าเป็นดอกไม้ด้วย อานามาเที่ยวที่มาลดีฟโดยการขับเฮลิคอปเตอร์มาเอง เฮ้ย ฉันอยากจะออกไปผจญภัยแล้ว ที่นี่สวยจังเลย ยินดีต้อนรับสู่มาลดีฟค่ะ
Hi.
ขอบคุณที่ต้อนรับค่ะ งั้นมาทำให้คุณกลายเป็นชาวเกาะกันเลยดีกว่า นี่คือพวงมาลัยต้อนรับชาวเกาะคนใหม่ค่ะ โอ้ใจดีจังเลยขอบคุณนะ แล้วก็ตกแต่งผมของคุณด้วยดอกไม้หน่อยนะคะ
อือหือ
อานาคือชาวเกาะตัวจริง <laughs> เชิญดื่มค็อกเทลแล้วก็ไปที่ห้องพักกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ service ดีมากเลย แล้วว่างๆค่อยเจอกันนะคะ แสงอาทิตย์ดีจังเลย ที่นี่คือสวรรค์ของจริง ส่วนเอลซ่าเองก็พร้อมที่จะไปผจญภัยภูเขาน้ำแข็งแล้ว ต้องใช้เสื้อผ้าที่กันหนาวหน่อย งั้นเราจะทำ bodysuit จากผ้า sequin เข้ารูปเป๊ะมาก แล้วตกแต่งด้วยเพชรหน่อย ใส่กระโปรงสั้นคาดเข็มขัด ขนปลอมเนี่ยนุ่มสุดๆไปเลยนะ แล้วมันก็อุ่นมากด้วย เราจะเปลี่ยนให้รองเท้ากลายเป็นบูทสำหรับหน้าหนาว แบบนี้จะได้อุ่นนะ ขอบใจจ้ะ เอลซ่ากำลังจะวางแผนไปพักผ่อนที่ภูเขาแอลป์ส เฮ้ย ฉันรีบแบบนี้ยังไม่ได้วางแผนอะไรเลย เอ๊ะ กระเป๋าฉันอยู่ไหนกันนะ อยู่ใต้เตียงหรือเปล่า โอ้ยหนักจังเลย โอลาฟก็ว่ากระเป๋าทำไมหนักจังเลย งั้นมาเลือกชุดกันดีกว่านะจ๊ะ ต้องใส่เสื้อผ้าสวยๆหน่อย ฉันมีกระโปรงด้วยนะ <laughs> เธอดูสวยจังเลยจ้ะ สิ่งที่สำคัญคืออย่าลืมรองเท้าหน้าหนาวไปด้วยนะ พร้อมแล้วภูเขาน้ำแข็งพวกเรามาแล้ว รู้สึกว่านี่จะไม่ใช่ภูเขาเอลป์สนะหิมะตกหนักขนาดนี้หลงทางแน่เลย ว้าว ที่นี่สวยจังเลยอ่ะ มันคงจะใช่ภูเขาเอลป์แหละนะ โอ้ สวัสดีครับ
Hi.
คุณเอลซ่าเหรอ ใช่ค่ะ พร้อมที่จะเล่นสโนว์บอร์ดกันหรือยังครับ โอ้หิมะตกแรงจังเลยนะคะ ไม่เป็นไรครับ ปลอดภัยแน่ๆ <laughs> โอลาฟพร้อมแล้วเหรอ ตัดแว่นตาดำน้ำจากแผ่นพลาสติก แล้วก็ทำขอบของแว่นตากันน้ำด้วยแผ่นโฟม แล้วก็ติดด้วยสายยางยืดเลย อันนาพร้อมจะไปดำน้ำแล้วใช่ไหม
Yeah.
แล้วก็ใส่สกูบ้าชุบแบบนี้ก็สามารถหายใจใต้น้ำได้เร็วเข้าเร็วเข้าอยากจะเห็นโลกใต้น้ำแล้ว ตอนที่อันนากำลังไลฟ์สดอยู่เธอก็ได้เห็นป้ายดำน้ำโลกใต้บาดาล น่าตื่นเต้นจังเลยอ่ะอยากจะดำน้ำเหรอคะงั้นคุณก็สามารถซื้อแว่นตาดำน้ำที่นี่ได้เลยฉันอยากได้อันที่ดีที่สุดเลยค่ะขอลองหน่อยนะอ๋อเจ๋งเลยขอดูกระจกหน่อย ฉันสวยมากอ่ะขอไปดูโลกใต้น้ำที่มาลดีฟก่อนนะคะทุกคน <laughs> กระดาษโฟมเนี่ยจะกลายเป็นแว่นตาสโนว์บอร์ด โอ้โหเอลซ่าเธอดูสวยแล้ว ติดเชือกไปหน่อยนึงนะ แล้วก็ติดสายยางยืดแบบนี้จะทำให้แว่นตาไม่หลุดออกไง ภูเขาน้ำแข็งเหรอฉันไม่กลัวหรอกฉันจะเป็นราชินีแห่งการสกีเลย และนี่จะเป็นแว่นตาสำหรับป้องกันแสง UV นะครับ อ๋อแว่นตาเนี่ยเข้ากับชุดฉันจังเลยคุณราชินีน้ำแข็งไม่รีบไปสกีเหรอ เดี๋ยวค่อยไปก็ได้จ้ะขอ relax ก่อนนะหิมะน้ำแข็งเหรอไม่หนาวเลยถ้าเราเป็นราชินีน้ำแข็งนะรู้สึกดีกว่าไปมาลดีฟซะอีกนะเอลซ่าฉันดูแท้หรือยัง มาทำขากบกันเลยดีกว่า ทำที่ล็อกเท้าจะได้ไม่หายไง ตีนกบแบบนี้นักดำน้ำจะต้องใช้นะ ไม่ใช่แค่หน้ากากที่เราต้องมี
Hmm.
เราจะต้องใช้ตีนกบซะด้วยสิคุณคะฉันไม่มีตีนกบเลยได้ค่ะดิฉันขอนำเสนอตีนกบวิเศษ
Mhm.
รู้สึกจะแพงจังเลย แต่ว่าถ้ามันดีก็คุ้มค่านะ ทีนี้อุปกรณ์ดำน้ำก็ครบแล้วเย้ <laughs> อยากจะไปดูโลกใต้น้ำแล้วล่ะ อันนาดำน้ำไปทั่วเลย ดำกันเลยนะ อ๋อโลกใต้น้ำสวยมากคุณปลาหมึกมาแดนซ์กันเย้ <laughs> ว้าวไข่มุกของจริงเหรองั้นฉันขอเก็บไว้แล้วนะ ดูเหมือนว่าเจ้าปลาหมึกจะติดกับอันนาซะแล้วสิ เจ้าปลาหมึกฉันไปก่อนนะ มาทำหมวกกันน็อกกันเลยดีกว่า ทาสีม่วงแล้วก็ใส่สีไข่มุก ติดสายริบบิ้นจะได้ไม่หลุดนะ และตอนนี้ของก็ครบแล้วนะ คุณเอลซ่าเดี๋ยวหิมะจะถล่มมาแล้วนะครับ ดีจังเลยฉันสามารถสกีทั้งวันเลย คุณจะต้องใส่หมวกกันน็อกด้วย ฉันน่าซื้อแว่นตามาแล้วใช่ฉันก็ด้วยดูดีใช่เปล่า โอ้หิมะนี่นา ผมก็บอกคุณแล้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปซื้อที่ reception ของโรงแรมก็ได้สวัสดีค่ะอยากจะได้หมวกกันน็อกหน่อยอันนี้เป็นรุ่นขายดีที่สุดเลย ฉันไม่ชอบสีมันอะแล้วอันนี้ล่ะคะอ๋ออันนี้เราไม่ขายค่ะ โธ่แต่ว่าฉันเป็นแขก VIP นะคะคุณงั้นก็ลองใส่ดูเลยค่ะ อ๋อฉันดูสวยมากว้าวคุณใส่สีนี้ขึ้นมากเลยเดี๋ยวฉันจะขายต่อนะคะขอบคุณที่มาซื้อค่ะ มาทำ surfboard จากโฟมกันดีกว่า ติดเชือกไว้ข้างๆ แล้วติดคลิปไว้ข้างหลัง จากนั้นก็ติดที่ล็อกเท้าเอาไว้ จากนั้นก็ใส่เชือกแล้วก็ติดลงไป อันนาวันนี้มาเรียนเล่นเซิร์ฟ นี่ surfboard สำหรับฉันโดยเฉพาะเลยเหรอ
อ๋อ เป็นของอันนาเบลแฟนของผมเองนะครับ แต่ว่าชื่อมันยาวเขียนไม่พอนะครับ <laughs> แต่ว่าคุณสามารถใช้ไอ้นี่เล่นไปก่อนได้นะ
โอเค ได้แล้ว
ทีนี้มาลองทรงตัวกันเลยดีกว่านะครับ คุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะ ทีนี้เราก็ลองไปเล่นในน้ำทะเลดูนะครับ โอ้ใช่เลย
ว้าว <laughs> นอนเล่นตีขาแบบนี้ก็สนุกกว่าอีกนะ <laughs> มาทำสโนว์บอร์ดกัน นำกระดาษโฟม glitter มา สโนว์บอร์ดของเราสวยจริงๆเลย แถมมันยังเหมาะกับผู้เริ่มต้นอีกด้วยนะ ทีนี้ก็ไปเริ่มสโนว์บอร์ดกันเลย
ตอนแรกผมขออธิบายเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องรู้นะครับ เล่นเนี่ยมันไม่ยากเลย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องทำให้ตัวเอง balance ให้ได้ มาฝึกที่ภูเขาสั้นๆกันดีกว่า
เอลซ่าค่อยๆนะ เย้ ฉันชอบ extreme sport จังเลย แต่แล้วเอลซ่าก็ต้องเจอกับหิมะ โอ้ ฉันขึ้นไม่ได้
อ๋อได้ครับ เดี๋ยวผมช่วยนะ
เฮ้ยเหมือนตื้อไปหมดเลย
ผมว่าแบบนี้เราจะต้องฝึกก่อนที่เราจะไปของจริงอะ
วาดรายละเอียดแบบนี้ลงไปที่กระดาษแข็ง 1 2 3 ตัดใบไม้ออก แล้วก็ทำที่นั่งจากไม้ แล้วก็หยอดกาวร้อนเป็นรูปไม้ แล้วก็ทาสีเลย ว้าว มีใบไม้งอกออกมาด้วยนะ อันนาเดินมาหลบร้อนที่ใต้ต้นมะพร้าว แล้วก็เจอเข้ากับม้านั่งนี้ มาพักผ่อนที่ทะเลแบบนี้รู้สึกดีจังเลย ดื่มค็อกเทลให้ชื่นใจแดดแรงจังเลย แว่นตาอยู่ไหนกันนะ เย้ โอ้อยากจะดื่มน้ำมะพร้าวจากต้นสดๆจังเลยฮึบไม่ถึงอะทำไงดีนะ เรามีม้านั่งนี่นะ เย้ ได้มะพร้าวแล้ว จะต้องปอกเปลือกมันซะก่อน แล้วจะทำยังไงงั้นก็ลองทุบกับก้อนหินละมั้งเอ้ยทำไม่ได้ งั้นก็อดกินเลยเดี๋ยว ฉันมีแตงโมนี่นะ พักร้อนนี้อย่างกับสวรรค์เลย ทำความสะอาดขวดสเปรย์ แล้วก็นำหัวสเปรย์ออกมา ใช้แต่ส่วนนี้นะ แล้วก็ห่อด้วยกระดาษ mirror จากนั้นย้อมสีเป็นสีเงิน อากาศหนาวแบบนี้ดื่มชาร้อนๆรู้สึกดีเลย หลังจาก train มาทั้งวัน ตอนนี้ก็ได้เวลาดื่มชากันแล้ว ดื่มชากับเพื่อนเนี่ยอร่อยกว่าเยอะเลย กล่องโยเกิร์ตเราจะแปลงโฉมเป็นกระติก ทาเป็นสีน้ำเงินเลยเฮ้ยเย็นแล้วนะเนี่ย แล้วก็ติดฟอยล์เพื่อเก็บความเย็นให้มากขึ้น จากนั้นก็ติดที่เปิด แล้วก็ได้จับ แค่นี้น้ำแข็งก็ไม่ละลายแล้ว ขนาดโอลาฟยังสามารถอยู่ในนั้นได้เลย โอ้หนักจัง งั้นจะขนไปยังไงก็ดีนะอ๋องั้นเราก็ติดล้อมาเลย แล้วก็ที่ล่างไง เอลซ่าพาโอลาฟไปที่ป่าน้ำแข็ง <laughs> โอลาฟนอนแบบนี้เหมือนอยู่ที่ชายทะเลเลยนะ ฉันไม่เคยไปทะเลมาก่อนเลยอ๋อฉันรู้แล้ว งั้นเราไปผจญภัยกันนะ เติมกระติกน้ำแข็งของเราด้วยหิมะ แล้วก็อย่าลืมเอาเสบียงแป๊บซี่ลงไปด้วยนะ โอลาฟกอดดีๆนะ เย้ สนุกแน่เลย เฮ้ยสบายจัง
คุณครับมีพัสดุมาส่งครับ
เหรอคะ อะไรอยู่ในกล่องนี้ <gasps> ว้าว โอลาฟเธอมาที่นี่ได้ยังไง เฮ้ยช่างมันเถอะแต่ว่าฉันมาอยู่ที่นี่แล้วมาดื่มอะไรกันหน่อยดีกว่า